จังหวัดศรีสะเกษรับการตรวจประเมินรางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ สี่จุดศูนย์ หรือ PMQA สี่จุดศูนย์ วันนี้ครับที่หอประชุมสโมสรพนักงานเทศบาลเมืองศรีสะเกษสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาเกาะห้วยน้ำคำอำเภอเมืองศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานนำส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมร่วมรับการตรวจประเมินณพื้นที่ปฏิบัติงานไซต์วิสิตรางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ สี่จุดศูนย์ หรือ PMQA สี่จุดศูนย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของจังหวัดศรีสะเกษ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้นำเสนอกรอบแนวคิดของการก้าวสู่การเป็นระบบราชการ สี่จุดศูนย์ ต่อคณะกรรมการประเมินซึ่งประกอบไปด้วยนายอดุลโชตินิสากรประธานกรรมการนายชัยยุทธกมลศิริสกุลและนางปานจิตจินดากุลกรรมการผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting จากนั้นนะครับได้นำเสนอนิทรรศการผลงานโดดเด่นสู่ระบบราชการ สี่จุดศูนย์ ของจังหวัดศรีสะเกษอีกจำนวน เจ็ด บูธประกอบไปด้วย หนึ่ง นวัตกรรมเพิ่มมูลค่าขับเคลื่อนทุเรียน จี ไอ ครบวงจรสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดศรีสะเกษ สอง ครับยกระดับเมืองสมุนไพรไทยเชื่อมโยงห่วงโซ่อุตสาหกรรมแสนล้านโดยศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษและสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่าสวทช สาม ครับเรื่องของยาเสพติดแอนหับเผยโดยโรงพยาบาลศรีสะเกษร่วมกับโรงพยาบาลศรีรัตนะสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดศรีสะเกษเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษ สี่ ครับศรีสะเกษ Smart เอฟ ดี เอ อย.ง่ายแค่ปลายนิ้ว โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ และ ห้า ครับ By Spark by Scan and Quick จุดประกายข้อมูลสู่การพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษโดยโครงการชลประทานศรีสะเกษ หก ครับผ้าทอเบญจศรีพัฒน์ผ้าทอจากภูมิปัญญาผสานเทคโนโลยีและนวัตกรรมรักษาระบบนิเวศเศรษฐกิจชุมชนยั่งยืนโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษและมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษและสุดท้ายนะครับอวดเมืองศรีสะเกษ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับโดยเทศบาลเมืองศรีสะเกษและหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษ ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพสุพิชัยราชกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน